สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในรูปแบบใหม่นะฮะ จะแบบ เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เออ ต้องบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ออฟฟิศของ Antonio นะฮะ เป็นออฟฟิศใหม่ของเรานะฮะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงนิดๆนะฮะนะครับ วันนี้ผมก็ภารกิจตั้งแต่เช้านะฮะ เราก็มีลูกค้ามาพบที่ออฟฟิศเรานะฮะ เราก็ แนะนำลูกค้าก็กลับไปละ happy นะ happy คือเขาเรียกว่า ลูกค้าได้ mindset กลับไปใหม่ๆนะฮะ กลับไปแก้ไขปัญหาหนี้ด้วยตัวเองนะ ลูกค้าผมรายนี้วันนี้ที่เข้ามาเนี่ย เอ่อ เราไม่ได้เป็นตัวแทนในการเจรจาหนี้ให้นะ คือลูกค้าขอแค่ consult อย่างเดียว เราไม่ได้รับ เราไม่ได้เจรจาหนี้ให้ แต่ลูกค้ารายอื่นๆของเราเนี่ย คือเรารับเจรจาหนี้ให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะฮะที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะฮะ มาให้ Antonio เจรจาหนี้ให้ได้นะฮะ เรามีทีมงานครบครันนะฮะ ทั้งฝ่ายสินเชื่อแล้วก็ฝ่ายกฎหมาย อ่ะ วันนี้นะครับผมมี เอ่อ เรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นข่าวนะฮะที่ผม นั่งอ่านข่าวนะครับ แล้วก็ดูแล้วเฮ้ยน่าสนใจ รู้ไหมครับว่าตอนนี้บ้านมือสอง เป็นอะไรที่มาแรงมาก เออ นะ เขาบอกว่าตอนนี้นะบ้านมือสองหรือคอนโดมือสองเนี่ยมีการ ประกาศขายสูงสุดนะครับ ในไตรมาสนะ ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะฮะ ในไตรมาสสามของปีหกหกเนี่ยมีการประกาศขายบ้านและคอนโดมือสองเนี่ยไปแล้วประมาณ ประมาณมูลค่าเกือบหนึ่งล้านล้านบาทนะ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน หน่วย อืม นะ เป็นการประกาศขายนะ เออ นะ จะมีคนสนใจซื้อเปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่ามี มีคนขายมากอ่ะ เออ ไม่รู้บอกว่ามันจะดีหรือไม่ดี คือมีคนขายมาก แต่ซื้อมากหรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าจากเนื้อหาข่าวมีคนประกาศขายบ้านคอนโดมือสอง กระฉูดอ่ะพุ่งขึ้นน่ะนะครับ ประมาณมูลค่าประมาณหนึ่งล้านล้านนะ แล้วก็บ้านที่ประกาศขายนะ เลนจ์ราคานะครับ อยู่ที่ ประมาณ สามล้านบาทนะครับ บ้านและคอนโดมือสองเนี่ยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการประกาศขายบ้านและคอนโดมือสองเนี่ยนะครับ ราคาไม่เกิน สามล้านบาทเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่เหลือก็แพงกว่านั้นนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน สามล้านบาท ผมว่าน่าจะเป็นคอนโดซะส่วนใหญ่นะ เพราะบ้าน สามล้านบาทไม่น่าจะมีละ นะ และนะครับ ทำเลไหนที่คนสนใจซื้อนะครับเฉพาะแนวราบนะฮะมีสามทำเลนะ ใครที่ประกาศขายอยู่อาจจะแบบเออแม่งมีคนสนใจซื้อในทำเลที่กูประกาศขายเยอะไว้คือหนึ่งนะครับสายไหม นะครับแล้วก็ คลองสามวาแล้วก็บางขุนเทียนอันนี้คือแนวราบถ้าแนวแนวดิ่งนะฮะก็คือคอนโดนะฮะก็จะมีสามเขตเช่นกันก็คือ จตุจักรบางกะปิแล้วก็ห้วยขวางนะครับนี่คือสามเขตที่มีคนสนใจ search ข้อมูลเข้าไปดูมากที่สุดนะครับ ทีเนี้ย ต้องบอกว่าเอ๊ะทำไมคนถึงสนใจซื้อบ้านและคอนโดมือสองมากกว่าเดิมเขาบอกว่าอย่างนี้ ราคาที่ดินก็หายาก นะพัฒนาออกมาก็ราคาขายก็ต้องแพงนะก็เลยทำให้คนซื้อไม่ไหว นะเอื้อมไม่ถึงนะครับราคาเอื้อมไม่ถึงก็เลยสนใจบ้านและคอนโดมือสองมากกว่าบ้านและคอนโดมือสองเนี่ยในทำเลเดียวกันเนี่ยนะครับทำเลที่นะอยู่ด้วยกันเนี่ยทำเลอยู่ประมาณเนี้ย คอนโดใหม่ กับคอนโดเก่าคอนโดเก่าถูกกว่าคอนโดใหม่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้านก็เช่นกันนะครับโครงการใหม่โครงการเก่าโครงการเก่าถูกกว่ากันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในทำเลเดียวกันน่ะคุณจะเลือกอันไหนล่ะอ่า ส่วนผมเนี่ยผมชอบส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบที่ต้องซื้อเนี่ยเป็นมือสองมากกว่าเพราะว่าอะไรวะเพราะว่า เห็นสภาพแวดล้อมแล้วไง ถ้าเป็นคอนโดก็ดูสภาพแวดล้อมนะที่จอดรถดีไหมนู่นนี่นั่นนะไปดูตรงบอร์ดเลยครับที่เขาติดบอร์ดไว้ครับมีค่าส่วนกลางมีอยู่เท่าไหร่มีเงินในค่าส่วนกลางอยู่เท่าไหร่ถ้ามีเงินค่าส่วนกลางเยอะๆคอนโดนี้คุณซื้อได้ไม่มีปัญหา search มันจะมีพวกพันทิปหรือเงี้ย search ข้อดูข้อมูลดูแล้วว่าคอนโดนี้มีปัญหาอะไรไหมโอ้โหถ้ามีปัญหานี่คุณ list มาเป็นหางว่าวเลยอย่าไปซื้อนะซื้อคอนโดและบ้านมือสองเนี่ยผมว่า happy นะส่วนบ้านบ้านมือสองเนี่ยคุณก็จะเห็นสังคม ของบ้านนั้นๆจะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านหรืออะไรคุณจะเห็นสังคมแล้วถ้าคุณสนใจบ้านหลังนี้ผมแนะนำว่าอาจจะชะเง้อ คอมองดู ข้างบ้านนิดนึง เลี้ยงหมาอะไรเออเลี้ยงหมาอะไรขับรถอะไร เฮ้ยขับรถนี่มีผลนะผมไม่พูดรายละเอียดนะแต่ว่าคุณดูรถคุณก็รู้ว่า คนคนนี้แนวไหนวะเออขับรถอะไรนะอาจจะไปเห็นว่าเฮ้ยตากเสื้อผ้าตรงไหนอะไรคือพูดง่าย สภาพแวดล้อม เพื่อนบ้านบ้านตรงข้ามซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย น่า น่าเป็นเพื่อนบ้านด้วยไหมอ่าคุณต้องไปดูตรงนั้นแต่ถ้าเกิดคุณซื้อบ้านมือหนึ่งคุณไม่รู้ไง ว่าใครจะเป็นเพื่อนบ้านคุณแต่คุณซื้อบ้านมือสองคุณจะรู้ละนะก็ดูทิศทางแดดทางลมก็ว่าไปสำหรับผมผมชอบคอนโดและบ้านมือสองมากกว่าแต่ถามว่าซื้อไหมผมไม่ได้ซื้อนะไม่ซื้อถ้าให้ซื้อถ้าให้ซื้อซื้อบ้านมือสองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหรือคอนโดมือสองเนี่ยถูกกว่าบ้านใหม่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเลยทำให้คนสนใจนะครับ ที่จะซื้อ บ้านและคอนโดมือสองมากกว่า และอีกเหตุผลหนึ่งคือกู้กันไม่ค่อยผ่านตอนนี้ reject rate ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ พุ่งขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยื่นกู้กันสิบคนเนี่ยผ่านแค่แค่ห้าคนนะ โหดมากนะโหดมากอ่ะทีนี้มันมีอย่างงี้มันมีไฮไลท์อย่างงี้ครับมันมี คอนโดอยู่คอนโดหนึ่งนะของแสนสิรินะของนายกเศรษฐาเขานี่แหละ นะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ของเขาแล้วแหละแต่คงถือหุ้นอยู่นะนะ ชื่อ The Monument Monument Condo ทองหล่อนะฮะเขาบอกว่าคนที่ซื้อไปเมื่อปีหกสองเนี่ยนะครับสร้างเสร็จปีหกสองซื้อไปเมื่อประมาณปีหกสองปีหกสามเนี่ย แล้วเพิ่งมาขายเนี่ย รู้ไหมว่า ขายได้ราคาเท่าไหร่เออ ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ขายได้สามปีนะได้ราคาเพิ่มขึ้นสามเท่า เออแต่ว่าคอนโดเนี้ยเฉพาะห้องนี้นะที่ได้สามเท่าเนี่ยมันเป็นเพนท์เฮาส์เขาเรียกว่าเป็น rare item มันเป็น rare item ของคอนโด The Monument เนี่ยนะสรุปก็คือคอนโด Monument ทองหล่อทำเลก็ดีอยู่แล้วอยู่ในทองหล่อนะครับและแถมห้องเนี้ยที่ขาย ถือสามปีได้กำไรสามเท่าเนี่ย เป็น rare item ของคอนโดนั้นๆความหมายคือเป็นห้องที่ดีที่สุดของคอนโดนั้น โอ้แม่งสุดยอดนะผมมีอะไรแนะนำเพื่อนๆนิดนึงแล้วกันสมมุติว่าเรามีคอนเรารู้สึกว่าคอนโดเนี้ย เป็นคอนโดที่ทำเลดี แต่ห้องที่เรากำลังจะไปซื้อเนี่ยเป็นห้องที่ไม่ดีเลยในคอนโดนั้น หลายคนจะมีคำถามกับผมแบบนี้เสมอว่าตัดสินใจยังไงดี เออ เป็นผมผมไม่เอา นะผมไม่เอาทำเลดีไงแต่ว่าไปไปอยู่ห้องที่มันไม่ดีอ่ะมันก็ไม่โอเค นะ อย่าเอาดีกว่านะต่อให้ถูกก็อย่าเอาเพราะเวลาปล่อยปล่อยยาก นะครับปล่อยปล่อยยากอ่ะก็แนะนำกันแค่นี้ดีกว่าอย่าไปเยอะเดี๋ยว ไกลเกินไกล <laughs> นะเพราะว่าจริงคลิปนี้จะมาพูดแค่ให้ฟังว่าตอนนี้นะครับตลาดบ้านและคอนโดมือสองเป็นอะไรที่ มีคนไปประกาศขายมากถึงประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ายูนิตมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านล้านนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะซื้อบ้านหรือคอนโดก็ลองตัดสินใจดูว่าอยากได้คอนโดใหม่หรืออยากได้บ้านใหม่หรืออยากได้บ้านมือสองไปตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับก็ค่อยๆเลือก เพราะว่าอะไรเพราะว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่า ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีปีหน้าก็ยังไม่ดีนี่พูดในมุมมองของ ผมเองเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับเป็น เอ่อเป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงินเรามีหน้าที่ในการแก้หนี้ให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเราจะเราจะสัมผัสกับ real sector ได้ว่าไม่น่าจะยังไม่น่าจะดีแต่ เอ่อปีหน้าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยอาจจะเอ่อลดลงได้อาจจะถึงถึงจุด ที่จะไม่ขึ้นละแต่แบงก์ชาติประเทศไทยอ่ะ คือ ถึงจุดที่ไม่ขึ้นแต่ยังไม่ลง แต่ยังไม่ลงจะรอดูก่อนรอดูสถานการณ์แล้วค่อยลง ปีหน้าปีหกเจ็ดคงไม่ขึ้นละแต่จะลงเปล่าไม่รู้แต่ปีหกแปดลงแน่นอนดอกเบี้ยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ผมเอาข้อมูลอัปเดตข่าวสารมา ให้ฟังแบบนี้นะครับแล้วก็คลิปวันนี้เป็นคลิปที่เรียกว่า แปลกตานิดนึงนะฮะก็ถ่ายทำอยู่ที่ออฟฟิศตัวเองแล้วก็ใช้กล้อง ดี เจ ไอ ถ่ายนะฮะกล้องนี้มันก็จะ ตามหน้าผมไปแบบนี้แหละ <laughs> นะหันซ้ายหันขวามันจะตามไปแบบนี้นะก็เป็นว่าตามนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะถ่ายคลิปแบบนี้มาให้เพื่อนๆดู เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ